โอ้ โอ้ละละ สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาตามตูดไอ้ฮีงนะครับ โอ้ คันนี้ ส่งได้มาครับเจ้าอินซีครับ ดูโดยรวมนี้หล่อจัดๆนะฮะทุกคน แถวนี้ต้องใส่ระแนงวิ่งครับ เพราะว่า อัดกล่องครับ ราคานี้ไม่ต้องสืบครับ ราคาเที่ยวละเจ็ดแปดร้อยนะครับทุกคน แถวนี้วิ่งกันอู้ราคาดีมากเลยนะ วิ่งหน้าฝนนี้ผมว่า สบายเลย วิ่งอยู่เนี่ย ว้าวว้าวว้าว <laughs> ต้องหยอดไปนะครับ ด้วย ว่าทางมันเป็นคลื่นแรงมากเลยอะทุกคน หน้าฝนก็วิ่งได้ครับวิ่งสบายครับ ดูสะอาดมากเลยนะ ดูแล้วสบายตาครับ วิ่งกันวันละสิบกว่าเที่ยวเองนะ แต่ค่าเที่ยวมันแพงครับ แต่วิ่งไกลครับ ถือว่าเหลืออยู่นะทุกคน เหลืออยู่ครับ ที่ได้สอบถามมานี่ เหลือวันละ สองพัน กว่าบาทเลยนะ เดือนหนึ่งน่าจะได้ หกหมื่นอัพครับ วิ่งงานอยู่นี่นะ ไอ้ฮิงว่าแล้วไม่กลับบ้านเลย ไม่กลับบ้านกลับช่องเลยครับ วิ่งอยู่แถวโซนโคราชอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยผมชอบแต่ไฟเบรกอิน วิบวับได้ใจมาก แต่รถเยอะครับ โอ้ โอ้ละละโอ้ไปทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ทักทายนะฮะ เสียฮี